สบายดียินดีตันหับเข้าสู่ซ่องแม่ปิีน้องทีอัมและน้องเอลทีพอดีมื้อนี้เข้าครัวสิฮิตเมนูตํำข้าวปุ้นพี่น้องกําลังลวกข้าวปุ้นแห้งค้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วข้อดีขคงการดังไฟทางเทงลมควรนี่มีซีนแห้งลมควรพร้อมทง้งเทง บต้องตากแดดเลยอันนี้บได้ตากแดดเด,ด้นี้พี่น้องเฮาดังไฟใส่ตากไฟเลยมีแห้งแล้วเรียบร้อยแล้วจะบบมีแมงวันพร้อมคันเทาตากแดดนี้มันจะมีแมงวันมาขี้ใสอันนี้เขาตากไฟมันจะบบมีมอหอบฟูดแล้วดี๋ยวลวกเส้นข้าวปุ้นแห้งเส้นข้าวปุ้นแห้งของแม่พิญน,น้องที่เยวเอามากินยุป,ประเทศลาวพร้อม ย้ำยักตั้มติดน้ำข้าวปุ้นไปฮัลวกลข้าวปุ้นตํากินกับไอ้ไผ่กินซุ้มกันหาแนวกินเล่น เห็นมักเล่นไปเก็บกับขานไห่มือวานนี่ก็เลยจะกินตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นเผ็ดเผ็ดห้อนคักพี่นอ้องอากาศอยู่ทางสบปลาวทางมันต้องปินถอนขนาดเลยบ่มีฝนเลยปฝนบ่ตกมาเลยห้อน เป้นข้าวปุ้นของเรากำลังต้มนะทามันสุกก่อนนี่ดัางเตาฟืนคือเก่าดังเตาฟืนพอดีน้องปิ้นทอดอันส้มปลามือเร้านี่มันก็นเลยมีน้ำมันกระเด็นตาไฟก็เลยเปื้อนทางเทิงของทาเป็นซ้นแหง้งนี่ซ้นแห้งลมควนไว พี่น้องเบิ้งซินคันเฮาย่างไฟมันสีได้ความหอมความหอมของเนือ้อเวลาควรไฟมันขึ้นไปเถิกมันก็สีหอมนี่เป็นควัวควอยู่เหน็นน้องปิน่นเอาสีมาตำข้าวปุ้นกินแทบๆอันนี้ไว้กินกับข้าว ตามข้าวปุ้นกินเล่นนน่ยกำลังหลว่ัลวเล้นข้าวปุ้นแห้งถ้าพีน่ามาตัาง้งเๆแล้ว ทาเซนพัพปูนสุกสามเฉืยงไว้ก่อนอู้เขียังให้ป้ากำลุงมองดูมาสวัสดีครับกันแล้วมาแล้วประผมกันแม่นะครับผมกันแม่ ว่างที่เอาท่าเส้นสุขเขาก็ซิกมาตำเครื่องมันไว้ักพอดีเห็นมักเล่นมือวานนี่ไปเก็บกับขาย่อยู่สวนกันเลยอยากกินตำโซมขาปุ้นสนอขายญ่ขี้ดื้อเล่นอยู่พุ่นน้องที่เอวก็นอนลับใส่มะเขือพร้อม นาวก็ได yeah, ้มีวิ่งเดี่ยวตลาดไก่เสียงบีเอ็มใจเท่าที่มีเย็บเคียอะไรซะมาแน่มาบ้องงาแม่ใส่มามเปียกเอา น้ำปลาแดกน้ำลายไหลเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเส้นของเขาต้มไปสุกไปเส้นข้าปุ้นเขาสุกแล้ว เดี๋ยวล้างน้ำกันบทันาในไทยพี่น้องเบื่อตอนตำซ้ำอากาศมันหอนแหงโทรศัพท์จะตับยังไงนั่งเลาอยู่ผู้เดียวอากาศอยู่ทางบ้าน้องป่นหอนแหงตำข้าวปุ้นเขายวเรียบร้อยแล้วนาตาตำข้าปุ้นมาเดิมมาเด้มมาเดิอตำข้ปุ้นเดนนะน้าอีตะแม่ะน้อยเนี่ยปอุ่นป้าตั้งอ้งไหม

ตกพนังให้ไม่ <coughs> <coughs>

โอ้ยผู้ดก็เล่นไก่บ่ได้เลยแม่นบ่นี่อยู่ไก่บ่ได้เลยแม่นบ่นี่ฮะบ่มีผู้ใดเล่นนําได้จักคนเฮ็ดแต่มูขาใหญ่น่ะแม่นบ่ไปหาเล่นใส่ดให้แม่บ่งดููโอ้สวัสดีครับกนครับรอกนครับผมโอเค้น่ะสงการิน้ําชิดๆุ้ตา สบายดีไหมเอ้าฮันนี่ละสุดกตานั่งนางกินตำหัอบปุ้นยำแรงอย,ยากาศนาบ้านยำมือแรงสีคือคืนแน่พี่น้องเห็นรถเห็นยังที่เราไปน้ำกระดิงด่งสิงสองฟังเห็นย,ยังนะเห็นทับวปลาท้าสีห้องน้ำบุตรอะ ไล่เหยดแนวทาสีอันหนึ่งเหมือนมองเล่นค่ะพี่น้องพูนะ่ะเล่นน้ำน้องขี้ซิบเอลทีุูนนะ่ะยืนขันเอวเฮ็ดทำทาเบื้องอีกพ่นนะ่ะอึอี่ยังอนะน่ะเปิดเปิดบะได้บุห็ดเด้อ สิ่งสองฟังที่ดือนะ้อพูดนะยูบอเป็นเกือกอบบไส้เจือพูดนะเป็นช้างทราบปุ่นแล้ววันนี้พนะูดนะดื้อแหงเอาฝากช่องก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปินน้องทีแอลด้วยนะครับ สวัสดีครับครับทำยังไงมือนะสวัสดีครับผมก่นอนครับครับครับรอๆแม่ครับผมไปรรรเรือยานผีฮีด้ว